ไม่ใช่
เราสามารถแบบ
ชง ชิงเฉียงฮังชี
เรา
วาชาชีจัว
ชิชอบ
เราเล่น
เกลียด
เราเล่นสร้างเองเนี่ยสามารถหยุดเวลา
ร้องไม่เป็นอะร้องงัวเลย
ไหนไหนไหนๆก็เล่นแบ่งประเทศแล้วทำไมไม่ใช้
เออ
skin เดิมของมันวะ skin บา
ไม่ได้หรอกอายคุณเขาแย่เลยสกิน
เอออายคนอื่นเขา
เล่นไม่ได้หรอก
อ๋อ
เออ
จะอ้วก
คนดูท้วงแล้วเนี่ย ถามพี่ก๊อต
ไม่แล้วลืมไปให้อีเบลเล่นสมิลาอีเบลจะ save อยู่บ้านนะเนี่ย
<laughs> ได้
ไม่ได้ได้น้องได้น้อง
ได้ได้เอสแล้วนะ
ถ้าพี่จับโดน
ได้เอสก็ไม่พุ่งเข้าไปปั่น
เออ
ถ้าพี่จับโดนน้องก็ไป
ฟาร์มอยู่อะฟาร์มต่อ
เพราะว่าเล่นเล่น safe เป็นคนเล่น safe
ฟาร์มแล้วฟาร์มอีกฟาร์มต่ออะเออ
ดาเรียก
เป็นคนแบบ offensive อะต้องเข้าใจแหละ
ทำไมกูเจอกาเลนวะไอ้เหี้ย
ก็ที่รักไง
ดาเรียก ดาเรียกจาก
แต่ต้องพี่ทั้งน้องแล้ว
เออมาทั้งครอบครัวบ้านแสนสุขอ่ะ
เธอค่ะเกมนี้เกมสุดท้ายนะ
ใช่
เฮ้ย
ในชีวิตเหรอ
อ๋อ
อุ้ย
ใช่
โอ้โห
เกมสุดท้ายชีวิตเล่นจบกูก็ถอยกันตั้ง
แต่ละคน
uninstall
จริง
อุ้ย
เฮ้ยใจเย็นดินายก็รีบอ่ะ
อุ้ยได้แล้ว90 บาท
ไม่แล้วประเด็นอะซามิลา
ได้ไอ้เหี้ย มึงเล่นกาเลน
อันนั้นอะไรอะ
กับกู
มิติกอะไร
เฮ้ย กากตาย
อุ้ย
เกียวฟอส
นี่แน
เกลียดอีเหี้ยนี่มากเลยอ่ะ
่ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นกูเอง
ไม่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 หมายถึงตัวละครพี่
<laughs>
อ๋อแล้วไปที่แต่ตุ๊กตาหนู
ไอตัวละครเหี้ยหนูชอบตัวดึงอ่ะ ใจเย็นนะพี่บัส
ไอ้เกมเป็นตัวขังปะก็เหมือนกันนี้
เอาไม่ไม่หนูไม่เกลียดตัวเองพี่
คัมบัสแต่เนี่ย
อ๋อไม่ชอบเลยอ่ะ
ไอ้ซามิลา
I'm a queen ค่ะ I'm a queen ค่ะ
มิติกอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
มันเปลี่ยนใหม่อะมันไม่รู้
เล่นยากจัง
ไออีไง
อุ้ยเหี้ย้
โอ แค่นี้ก็ไม่รู้ เล่นเอดีก็ออกไออีหมดนั่นแหละ
แล้วมึงโกรธอะไรอ่ะ
อุ้ย
เออกดเลย
เออโกรธอะไรวะ
<laughs>
อยู่ดีนะ เดือดเฉย
ทีนี้ก็โมโหอ่ะ
เออ เมน
ไม่ทน
ทำอะไรให้เธอ
มาเหรอ
แล้ว
เคืองโกรธ
เป็นไข้เสร็จเมนก็มาต่อเลย
โอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อพี่ก๊อตมาช่วยด้วย
เอาคุณก๊อตเล่นไอดีคุณบีมเหรอ
ใช่
อ๋อ
ตาย
เรียบร้อยขีดไอ้
อันไม่เก่งก่ะอันไม่เก่งก่ะ
นี่
แตก
เป็นไงล่ะคนอีสานอะ
อุ้ย
เฮ้ย
เหยียดคนอีสานเหรอ
ไม่ได้เหยียดบอกว่าคนอีสาน
อุ้ย
ต้องเหยียบคนใต้เท่านั้นนะต้องเหยียบคนใต้
อุ้ย อุ้ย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 พี่ทำไมพี่เป็นคนอย่างเงี้ย
อีคนอีสานอี
อุ้ย
ผมก็คนอีสานเนี่ยเหรอ
อุ้ยพี่เดี๋ยวนี้เขาไม่ล้อคนอีสานกันแล้วนะเขาล้อคนใต้นะพี่
ว้ายพวกคนใต้
อีคนอีสาน
เอา
โอ้ย
ไม่เอาไม่
คน
คนใต้
ไม่ไม่
อะไรคนสงขลาอ๋อเออ
รักใครรักจริง
โอ้
เราจะไม่มา discrimination กันในนี้นะคะ
เออ ถึงแม้เราจะเห็นต่างทางด้านการเมือง
จริง
แต่เราก็ยังคนอีสานเหมือนเดิมไม่ดีนะ
<laughs> เราก็ยังไม่ชอบปลาร้าอยู่ดีนั่นแหละ
กูสารเลือกลุงตู่มาบริหารประเทศแล้วก็ต้อง ลุงตู่ตู่อยู่ไหน
อยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติ
ยังไม่ไกลไม่ไกล
หยิบตัวอะไรไม่หยิบหยิบกาเลน สมอง
เฮ้ย
อุ้ย
นี่ด่าเลย
เฮ้ย
อุ้ยอะไรวะ
ทำไมต้องเดือดวะ
คนแรงว่ะ
เออ
แล้วจะแรงทำไม
ไม่ชอบอ่ะ
เดือด
ถ้าเกิดเขาได้ยินเขารู้สึกไงเขาไม่มาเล่นกับเราแล้วนะเนี่ย
ไม่ชอบก็ด่าหมดแหละ
เออ
งอนแล้วอ่ะ
เฮ้
ใครจะเล่นกับแกวะจริงหลังจากเนี้ย
อืม
ไม่มีหรอก
ก็เพื่อนแกก็ไม่มีแล้วนะ
เออ
เรามีเพื่อนนะแต่เพื่อนเราอ่ะไม่มีเพื่อน
อุ้ย อุ้ย
แกไม่มี
อ่ะ
เหี้ยจีบเยอะว่ะ
เพื่อน
เรามีเพื่อน
แกฝันไปหรือเปล่า
อย่าล้อเรา
แกไม่มีเพื่อนลงมาแม่แกบอกแล้วตั้งแต่
อย่า
เออ
3 ขวบ
ล้อ อยากมีเพื่อนนะอยากมีเพื่อน
ก็ทำตัวให้มันดีๆสิ
เฮ้ย
อุ้ย
<laughs>
แรงเกินทำไมต้องแรงกันด้วยอ่ะโอ้ เป็นอะไร
อยากมีเพื่อนนะอยากมีเพื่อน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอย่าบอกนะว่ากูเอาอีกไนท์สลับไอ้นี่กันมาผิดเออโอเคกูเข้าใจละไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แกก็ให้เรายืมตังค์ดีวะ
อุ้ย
ต้องแฟดเพื่อฆ่าเลยอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
แอมมะขวีนค่ะ
ไม่ได้เรารู้ไงว่าสองคนนี้โหดเกินถ้ากับท้ายเกมปล่อยไปเราเอาไม่ไหวละ
เฮ้ย
พลังคู่รักแค่พลังคู่รักก็เตะตาคนอื่น
จริง
คน
แล้วอะ
คนที่ร้อง
จริง
คนที่ร้อง I'm a Queen อะไรนะนึกถึงไอ้ฟุกตลอดเลยเชี่ย
ไอ้เหี้ย smack my ass fucking my mouth อยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ฮัลโหล welcome มานะ
ไอ้เหี้ย เออไม่ใช่พี่ร้องเพลงของคัพเค้กอะ smack my ass fuck my pussy อะไรก็ไม่รู้
นึกว่าฮัลโหล welcome
เดี๋ยวยูนิ
ฮัลโหล
Have room have
ว่า
welcome
condom
กู take อะไรวะ กู take care
ไม่คือเขาจะ save ไปไหนอะ
you everything
<laughs> คุณอาเหลา
เอได้คลิปแล้ว ได้คลิปแล้ว
have room have condom
อ๋อสู้ไม่ได้ขอโทษได้ไหมล่ะ
จะเข้าไปเอาคลิปการเล่นมันหัว
มาน้ำหมดมาน้ำหมดมาน้ำหมดก็ได้มาน้ำหมด
โอ๊ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เรียนล่าหายไปเซ็ตยอกแล้วครับ
รู้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ
กลับมาแล้ว
ดอมไทยสร้างชาติเออไม่ใช่ดิก้าวไกลพูดผิด
เราซิงโคกันวะ
เองแรงยังอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าเราซิงโคกัน
ฮาสมิล่าเองแรงยังอ่ะ
ผมรู้ว่าพี่ต้องการอะไร
ไม่
ต้องการอะไรอะ
แล้วผมรู้ว่าถ้าเกิดพี่ดีม
วางเอง
ไม่ผมไม่ไปนะพี่ดีมจะเครียดขนาดไหน
อะไรวะ
ป่ามันรอเซ็ตยออยู่อะ
พี่ดีมจะพูดว่าถ้ามึงมาก็ได้แล้วไอ้โลมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกบหายกบหายหมาหาย
คิดถึงอ่ะแล้วก็ไหน
หายหมดเลย
กบหาย
เฮ้ยปกติ
กบหายหมาหายอะ
เฮ้ยวันนี้น้องเบลมาเหนือว่ะ
อะไรอะ
เพราะว่า
ไปอยู่เชียงราย
<laughs> เออมันจะยากอะไรวะ
โอ
เนี่ย้ไม่ได้ดู story น้องเบลใช่ไหมล่ะ
ย
ไม่ดูหรอกไม่สำคัญอ่ะ
เอา
แกแรงทำไมวะ
เออ
แกไม่มีใครคบแล้วนะ
มึงแรงทั้งวันเลยนะวันเนี้ย
ครบเลยครบเถอะ
อย่าเลยน้องเบลคนประเภทเนี้ย
แค่นี้ก็ไม่มีเพื่อนแล้วอ่ะ
เฮ้ยการเลนไปเหรอ อ๋อนึกว่าการเลนอยู่บน
เออบอกหายไม่บอกเลยอ่ะคนนั้นน่ะ
เอออะไรวะ
ทำไมก็บอกอยู่ว่าไม่สำคัญ
แล้วมาอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เราเล่นเป็นทีมยังเลยวะเธอแล้วเราสื่อสารกับใครวะไอ้เหี้ย
เอ่อ
ทางธุรกิจเหรอ
เนี่ย ไม่แต่ทีมเราก็ไม่ได้สื่อสารกันนะ
เออจริง
เออก็หมดแต่ด่ากันอยู่เนี่ย
เออก็ไม่ได้ติ๊กนะไม่ได้ติ๊กอะไรก็เดินเข้ากันเลย
เฮ้ย
ก็ไม่ได้ติ๊กก็ไม่ได้บอกว่าหายเลย
โง่
แต่เลียสมึงทำอะไรมึงฆ่ากูเหรอ
ๆอย่าไปคิดมากจ้าไม่ได้มีการสื่อสารจริง
เร็วเร็วเร็วน้องเบลน้องเบลวิ่งไป
พี่ ไอ้เธอนั่นพี่ดีมนะเว้ยนั่นพี่ดีมนะเว้ย่
นี เป็นไงล่ะ
ให้
คนอีสาน
ADC ฆ่าดีกว่าถ้าเลียสจะมาฆ่ากูอะไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
ๆเออ
เอ้ย ก็เดือดเกิน
เหี้ย คือไม่อยากให้เกิดขนาดนั้นเลยใช่ไหม
คืออย่างน้อย ADC มันก็บางถ้าลุมมันก็ตายแต่ถ้าไอ้ตัวเหี้ยถือขวานนั้นมันเกิดอะมันจะ
เหี้ยเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยถือขวานมันออกอยู่มูแล้วน่ะ
นั่นแหละ ถ้ามันออกโดยเฉพาะถ้ามันออกโยมูออกของแบบอย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ยแม่งสไลด์มา
ไม่ของแรงแล้ว
ทีทีกูก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
แต่เคลมันอันตีแล้วก็ตีได้แล้วนะ
มาควีนค่ะเอ้ยเหี้ยกูติดมาจากไหนวะเนี่ย
นี่คืออะไร
แถวนี้แหละ
แถวนี้แหละ
ตัวชื่อ Edod อะ
อะไรอะ
I'm a queen
แฟนคลับน้องเราไง
เอามาควีนขาอะไรเนี่ย
อ๋อคุณค่ะก็เราเป็นตัวแม่นี่นาว่าไม่ได้
โอ้ เรามาคุยการ์ดของจริงอะ
เอา สรุปพี่เป็นกระเทยเหรอ
ไม่
เอ้า
เรียบร้อย
หมายถึงเกิดเรา
จบแล้วเขารู้กันหมดเลย
ผมเข้าใจใครๆก็เคยเป็น
ฮ่าฮ่าเอาเธอ
จริง
อะไร
ใครก็เป็นได้ป้าแก
เออพี่ดีมไอ้นี่หนู
จริง
ว่าไงครับ
เคยถามพี่ไปยังวะเรื่องที่ไอ้นัทอะมันเคยถามหนูว่าเอ้ยมันเคยบอกหนูว่ามันเคยเป็นกระเทยมาก่อน
ว่า
เฮ้ย
จริงมาก อันนี้จริงจังเนาะ
แล้วเขาเป็นกระเทยเหมือนกันแปลก
จริง
มัน ไม่รู้ว่ามันปั่นหรืออะไรนะพี่ แต่มันเคยบอกอย่างนี้กับหนูอะ
I'm a queen ค่ะ I'm a queen ค่ะ
ไปอยู่บน
ใช่ไหม
ในสุด ในสุดกูก็ตีคีปได้อย่างสบายใจ
ฆ่าไปเลย
กดกันทำไมวะ
นี่มาแก๊งอะไรเฮ้ยพี่โฟกมาด้วยเหรอ
มันการเล่นขี้การเล่นขี้
ช่วยด้วย I'm a queen ค่ะ I'm a queen ค่ะ
มันแปลว่าอะไรพี่ราชินีรถเหรอ
I'm a QueenCard อยู่เท่าคาร์
แปลว่าตัวแม่ ไม่ใช่มันเป็นภาษาเกาหลีอะ เกาหลีเขาพูดแบบ queen ควา queen คา เป็นเกาหลีมัน feel ตัวแม่
ควีนคาไอ้เหี้ย
เหมือนไปอ่านคอมเมนต์
มัน
กูนึก
มา
เป็นแสลงเป็นแสลง
ว่าแบบราชินีรถมาตั้งนานนี่เหี้ย
ควีนคา
เป็นแสลง
ไม่ใช่มันเป็นศัพท์สแลงประมาณนั้นแหละ
แฉลง
มันเป็นแสลงที่แปลว่าแบบว่าเออตัวแม่ไง
แสลง
ที่งัดเหล็ก
<laughs>
เออเรื่องละ
ไอ้ข้างบนมันตีป้อมสนุกเลยอะ
เหี้ยทำไม16-4อย่างงี้วะจะร้อง
เนี่ยถ้าไม่ใช่เพนดิออนนะ
ไหนเพนดิออน
เออไหนวะ
ไม่มีด้วยประเด็นอะ
<laughs>
ไปเรื่อย
<chuckles> บางทีการพักผ่อนก็เป็นสิ่งสำคัญ
อุ้ย
จริงเธอ
<laughs>
การศึกษาด้วย
<chuckles>
เอา
ควรพัก ควรพักผ่อนให้เพียงพอ
เอ้ ย
นอนอย่างน้อยวันละ
ไม่กล้า
6 ชั่วโมง
วันละ8 แก้ว
นอนวันละ8 แก้ว
เออ
อุ้ย ไม่ทำไมไม่พูดเหมือนพี่เลย
แล้วเราใจตรงกันเออไม่พูดดีกว่าพี่ดีไม่พูดไม่พูดไม่
เฮ้ย
ไม่ได้นะไม่ได้นะตอนนี้ไม่
พูดไม่พูด
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ได้นะ
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยรักกันเวอร์ตรงทะเลล่างอ่ะ
เฮ้ยแก เอ้ยนี่ล้างเผ่าพันธุ์คนใต้เหรอเนี่ย
แล้วความพันของจริงอ่ะ
เอ้ยแต่อย่าลืมพี่บ้าเป็นคนภูเก็ตนะ
เออภูเก็ต
อุ้ยพูดคุณภูเก็ตหนูให้อภัยพี่
เออ
เจเดแมเนจแมนโอ้โนเขาลุมทีละห้าคนเลยอ่ะ
อยากตายอ่ะ อยากตายอ่ะ
เขาหลงรักขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออ สองทีจังเลยสองทีจังเลย
เออจริง น้องเบลสวยเกินอ่ะพี่บัสก็ทำตัวเด่นมาก
เออฉ่ำเกินแล้วพี่แก
เออ
อย่าตีบ้านฉัน
เออใจ เห็นแล้วใจสั่นเลยไม่ไหวเลยเมื่อกี้
เออทำไมคลิปตีอยู่นั่นแหละโว้
มีคนอยู่ในย่านแล้วเนี่ย
I'm a queen ค่ะ I'm a queen
เอากูดูจาก <chuckles>
โลมาปิดไมค์แล้ว
อ้าว
โดนแล้วไง
ไปขากเสลดมาสักที
อย่าบอกนะโดนแล้ว
พันธนาการทำงานอะ
ผมว่า โดนคุณหนูเรียกแล้ว
นี่
ไม่มีไม่มียังไม่มายังไม่มา
แก ฉันอยากฆ่าออกมาตายได้ไหม
เมื่อกี้มาจากทางไหนอ่ะ
ก็เดินตรงๆมานะ
ไม่หมายถึงว่าเลนบนอ่ะ
อะไรเหรอไม่มีนี่มันไซรัส
ไม่มี นั่นมันกาเลน
ใครไม่ได้อยู่บน
พี่ก๊อตมาแน่เลย
กาเลนอยู่ล่างเอ้ยอยู่กลาง
อยาก
Underestimate me and play yourself
เมื่อกี้โชว์กระบวนท่า ลำเพลิงผิดไปหน่อย
พัดสู้ฟุต
เอ๊ะมาบนปะเนี่ย
ใช่ใช่
กลับดีกว่า
เฮ้ยเองแรงยังอ่ะ
You get so fast
อาจารย์แดงแม่ง
Then you in boy doing it like a tomboy.
อาจารย์แม่งแรง
แล้วกูออกเกาะทำไมเจอไซรัสเนี่ยงง
เธอไม่เอาเหรอ
เอายังไงอะเห็นไหมน่ะ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะ เขารักที่รักนะเขารักที่รักมากๆเลยชาติเนี้ยเขารักที่รักมากๆเลย
เอาไม่
นี
เออ่
เออแต่ละ teleport
เออผมอันติให้คุณเอาคุณช่วย skill ส่วนด้วยครับ
หมดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย พี่บัสอย่ามาทำให้พ้นฉัน
Oh my me, oh my gosh.
Oh my fucking god
W you get like a tomboy.
เร็วๆเร็วๆจะได้เพจแล้ว Oh my fucking god โอ๊ยทำไมกูไปยืนตีตรงนั้น
โอ้
กูได้
น้ำพูดอุตาเหมือนนั้นนั่นแหละมันดำมด
ใช่ กูได้
อุ้ย
เสลดมันเยอะจังวะ
execute จัด
ไม่นะ
เธอได้เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้จะเอาของแต่สีส้ม
เออก็เลยออกชิ้นแรกเลยเป็น
อะไร
ก็ถามมันก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> นึกว่าที่จะเล่น
เฮ้ย
ก็เลยเล่นไม่รู้ไงก็เลยถามเนี่ย
นึกว่าจะเล่น
คนเราก็จะเล่นตลอดเวลาเลยดิ
แผ่นหน้าช่วย nerf สเวนให้ skill ดึงมือติด creep ด้วย โกงเกินนะพี่
มันก็ติดอยู่นะ
มันก็ติดอยู่นะพี่แต่ว่า
หมายถึงว่า
เฮ้ยใครป่าเนี่ยมันก็ซ้อนแต่ล่างเลยอะดิ
หมายถึงว่าชน
อุ้ย
อี
แผ่นหน้าให้สเวนไม่มีโอเวอร์เวมได้ไหม
หมายถึงว่า ชน
ไม่ถึงอะไรคะ
อ๋อไม่มีอยู่แล้ว
เออเซเวลเว้ยมันยากไปปะ
หมายถึงว่าชน creep แล้วมันหยุดไอ้ที่มันทะลุ creep มันกระชากคอกู
อันนั้นมันจะกากมากๆเลยนะ
อ๋อมันเก่งเกินไปไง
จริง
ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ
ไม่มีใครเล่นอยู่แล้ว
มันอยู่ที่
หลบ
มันอยู่ที่
คนเล่นหรือ
ง่ายจะตาย
คนเล่นด้วยแหละมันว่านะมันอยู่ที่คนเล่นด้วยแหละเธอ
เปล่าเออ
แต่หน้ามันเหมือนอาจารย์แดงมากเลยเธอ
พี่บัสเหรอ
<laughs>
ใช่
ไม่
<laughs>
ทำอะไรอ่ะ
จะแดงใครวะ
อ๋อไม่
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นรกไอชิบหายมีควยมันทำไมทำเหี้ยอะไรอ่ะไม่อยากให้ทุก
จานแดงอะ
เนี่ยโดนด่าเลย
คนถูกใจมึงหมดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้จักจันแดง
คนแก
พี่ไอคนนั้นไง
นี้
อันนี้คือแค้นเอา
เราแค่ไม่รู้จักอาจารย์แดงแค่นั้นเองนะแก
ฮะหนูว่านี่ไงแนะนำนี่ไง
อ๋อ
เอ้ยไดเลียสทำอะไรอ่ะ นายพอจะมีเวลาว่าง
โอ้ยเด็กเหี้ย
เฮ้ยไม่มีละ
อย่าติดขี้เหรอหรืออะไรอะทำไมไปหายไปเลยวะ
เฮ้ยพี่ก๊อตตายแน่
วัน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 
ตายเลย
กลับกันงอน
เอ้ยตัวเอง
นึกว่าเอาเล่นคิวนะเนี่ย ก็เห็นว่าออกเลยว่าน้องไทด้าก็
เฮ้ยเยี่ยม
มา
นึกว่าเขียวไทด้า
แปด
มา
เฮ้ย
อวอร์ดวิ่งควีนคลอ
ตีหิวเลือด
ที่รักเก่งมาก
หิวเลือด
โอ้
ที่รักเก่งมากที่รัก
เบียร์อยู่แล้ว
ช่วยด้วย
เก่งมากฆ่ามันเพื่อเขาเธอฆ่ามันเพื่อเขาฆ่ามันฆ่ามัน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้
เออ
my god อุ้ยเคลเธอก็ทำได้
ตีไก่
Tell me do you
นี่
ทำได้
feel like home?
กูไม่สามารถที่จะสู้คนเดียวได้
อย่าเบลไม่ออกวิติก
ฮะเขาก็ปรับอันนี้ด้วยเหรอ
ไม่กำลังจะขึ้นอยู่
ชิโวด้วยเหรอ
ใช่ปรับคิวด้วย
ไม่มีโล่แล้ว
โอ้ย
มีอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็มีนี่
แล้วของ แล้วเอดีมันต้องออกอะไรวะเนี่ย
อ๋อไม่มีโล่
ที่ไม่มีโล่อะบัตเติร์ด
Fake news
เอ้ยเอ้ย
เหี้ยละ
มันเปลี่ยนไปเยอะดีเนาะเปลี่ยนทำหอยไม่รู้เนี่ย I'm a queen card I'm a queen card
อุ้ยปิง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 
โอ้ย มีคนแอบชอบตรงเนี้ย
เอายังไม่เข้าต่อเลย <laughs> ยืนรออย่างเดียวดี
กลัวท่านนายพลไงแต่ท่านนายพลกลางปีกปุ๊บ
ในผลเนี่ย ไอ้พวกเรากระจอกก็ชอบมาเดินตามทำไมวะ
หนีไม่ต้องกลับบ้าน
ไม่เข้าเลยวะถึกสุดๆนี่ออก
<laughs> ให้แต่เอาเกลฟอร์สนะ
ออกเดียวพอเทียถึกเลยอ่ะ
โอ้ยพี่น้องมันรักกันจังวะ
ไม่ต้องกลับบ้าน
โอ้ยเราอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ย
อ่าโยน
เออ
มันไปไหนอ่ะ
มันไปไหนอะ
อันนี้คือชอบกันขนาดที่จะไปถึงงานมั่นกันแล้วเหรอ
เฮ้ยหมุนหมุน โอ้น่ารักจริงอะ โยนนะดิอ่ะ
โอ้ย
เออโยนกันเฉยเลย
เออโยนเฉยเลยอยากกูรู้นะใครเล่นนะ
ใครได้ดันเรียนปะ
จริงว่ะ
โคตรโคตรเท่อะโคตรเท่อะโคตรหล่อโคตรตึงโคตรอันตราย
โอ้ยโอ้ยคนตี
สะพานลงมาโดนป้อมตีตาย
เออซึมเลยอ่ะเมื่อกี้
เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ
เออไอเป็นโรคซึมเดาอ่ะ
อุ้ย อยากเป็นบ้างอะพี่ทำไงดีวะ
เออแฟน
ไม่สนุกหรอกนะ
ไม่สนุก
ไม่สนุกหรอกนะการที่เราเด้าไปแล้วเรา
จริงเหรอ
กลายเป็นโรค
ซึมอะ
อุ้ย แล้วถ้าเกิดว่าปกติเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะ
เหมือนเราต้องฝืนปะ เหมือนต้องฝืนเด้าเหรอ
เธอไม่มีความสุขหรอเงี้ยเขามีความสุขแต่ว่าเราโรคซึมเศร้าเธอ
ชอบ
เราอยากฆ่าตัวตายทุกครั้งที่เรามีอะไร
เดาไปหน้าเศร้าไปอ่ะ
คือว่าไม่มีอะไรอะ
ทุกครั้งที่เรามีอะไรกันแล้วฉันอยากฆ่าตัวตายอ่ะ
I'm a queen ค่ะ พี่ก๊อตไม่รู้ตัวเหรอว่าใกล้ตายเนี่ย โอ้ย โอเค
ที่จะวิ่งไปด้วยความเร็วสูง
เลิก
สูงมาก
ก๊อตอยู่ไหนวะ มาเลยพี่ดีม เดี๋ยวเราจะไปฆ่าอีก
เฮ้ยอันติเล่นทำไมอย่าติเล่นอย่าติเล่น
การเรียนมันบางมากเลยอ่ะ
เปรต
ว่าทีมเขามีตัวบางๆอ่ะ
ไม่ทีมเขามีตัวหนาแต่เขาเล่นบาง
ที่
แต่เขาหนาอยู่ดีนะ skill ไม่เข้าเลยนะ
พี่เผา
พี่ออกแข็งไง
เอออุ้ยหรือว่าเราจะมาจบกันละ ดึงมาพี่ I'm a queen ค่ะ
โอ้ยจะโดน
ไปเลยเบล โอ้ยพี่ก๊อตอ่ะโอ้ยเบล
โอ้ย เมาส์สะบัดอะ
ช่วยด้วย
เมาส์สะบัด
ช่วยด้วยช่วยด้วย เออ เออเออนี้ฉันไม่ใช่เบลคนเดิมอีกแล้วนะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าเบลไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป
เออ เลิกดูถูกดูแคลนกูได้ละอีดอก
โอ้นั่ง วาร์ปกลับบ้านนั่งเล่นโทรศัพท์
นุ้ย16 คิว ภูมิใจเกินละ
เออ
ตื้นตันใจอ่ะ ฆ่าซิฆ่าอิสามิลา
โอ้โหเฮียไม่เข้าเลยว่ะ
เบลฝันอีกรอบนึง ช่ำๆ ไม่ใช่จะตายไหนใครบอกไม่มีโล่
เชียวิ่งโคตรเร็วว่ะ
ไม่
โอ้ยค่ะ
อัน นี้มีโล่อยู่แล้ว
เนี่ยโยมหมู
เออ
เอาเขายอมแพ้เลย
เดฟเกต วิ่งเร็วมาก
มิติยังไม่ออกเลย
เสือไม่ใช่สั่ง
มันก็ยังมีโล่อยู่นี่
ก็ไปเล่นเก่งเองอ่ะ
ว้า
ไปไปไปที่รักแต่งตัวได้แล้วนะคะ
ไม่ อันนี้มีโล่แค่นี้ไอ้
ไม่เป็นไรนะคะ
ปัดเติร์ดอะ